โอเคนะครับก็สวัสดีชาวหัวโลกอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ Blox fruit 24 ชั่วโมงมาต่อกัน8ชั่วโมงแรกกันครับเริ่มแรกมาผมก็ได้อยู่ที่เกาะสวรรค์เวล500นะผู้ชมนะครับไม่ต้องแปลกใจที่มันเยอะขนาดนี้ผมไปฟาร์มนอกรอบมา <laughs> อันนี้นับไป2ชั่วโมงนะผู้ชมนะผมก็ได้ตีมอนเหมือนตัดต้นไม้ใน Minecraft เลยครับผู้ชมนะแต่ผมไม่ได้ใช้ผลโนเกียเลยฟาร์มได้ยากขึ้นนะผู้ชมนะผมเลยไปที่เกาะลิงเพื่อไปสุ่มผลหวังว่าจะได้ผลโนเกียสักอันผลอะไรก็ได้นะผู้ชมนะมีแต่การบ่นโอเคสุ่มผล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  สุ่มผล กูได้ผลเชี่ยอะไร กูได้ผลอะไร เอ้า เมื่อกี้กูสุ่มไปแล้วผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าผลที่ผมสุ่มนั้นหายไปไหนมันอยู่ในช่องเก็บของผมแหละแต่ผมลืมว่าในโทรศัพท์มันเก็บช่องได้แค่3ช่องเองหลังจากที่ผมตัดเขาทิ้งผมก็ได้เปิดที่ช่องเก็บของแล้วผมก็ได้ผลแสงนะผู้ชมนะซึ่งผมก็ดีใจมากที่ได้มันมานะผู้ชมนะเพราะมันเป็นผลที่ดีมากหลังจากนั้นผมก็ได้ขึ้นไปที่เกาะสวรรค์เพื่อไปฟาร์มตามปกติของผมกูฆ่าสัตว์แต่ชีวิตไม่ตั้งเยอะกูขึ้นสวรรค์มาได้ไงวะ ถ้าใครดู stream ทันผู้ชมน่าจะรู้ว่าใน stream นั้นผมเป็นยังไงกูไม่โคตรหัวร้อนเลยโทรศัพท์โง่ๆผมลืมบอกไปผมไปซื้อฮาคิสังเกตมานะผู้ชมนะราคา700,000กว่าบาทสบายกระเป๋าสบายตูดไม่หนักตูดเลยผู้ชม สิ่งที่ผมพบในปัญหาที่ผมใน stream อยู่มันไม่ใช่การ lag หรืออะไรนะผู้ชมนะพออะไรวะ Blox fruit มันอะไรกดไม่ค่อยจะติดอะหันคอก็หันไม่ได้นะผู้ชมนะก็ประมาณนั้นแหละผู้ชมนะ ระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ก็ได้มีผู้เล่นคนอื่นนะมาแย่งที่ผมฟาร์มแต่ผมก็ไม่ยอมนะผู้ชมนะถึงพิการก็ยังจะสู้อ่ะผู้ชมผมเลยฆ่ามัน 5-0 ถ้าใครเยอะถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะผู้ชมนะ กูจะ PVP กับใครได้ <laughs> กูจะ PVP กับใครได้สภาพแบบนี้ผู้ชม สภาพโง่ๆกูแบบนี้ผู้ชม หาคิดสเกตเปิดหาคิดสเกตเปิดหาคิดสเกตโอ้ยกูบอกให้หันมึงหันยากขนาดนี้เหรอกูถามไปแรกมึงหันยากขนาดนั้นเหรอ กูบอกให้หันคอมึงหรือจะให้กูไปหักคอมึงเพื่อหันนี่ใช่ไหมกูถามไปแรก อ้าวคนไหนเปิด PVP เปิด PVP กูรอ skill ไว้อยู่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 ชิบหายฮะฮะฮะกูหลบได้กูหลบได้ชิบหายกูหลบได้กูหลบได้โดน skill ไปหนึ่งดอกเจ็บไปดิดุ้ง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 ไปดิแม่งไงกูใส่ skill ไม่ทัน เดี๋ยวเปิดฮาคิสเกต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 เปิดฮาคิส หันคอหันคอไว้หันคอหันคอ โป้ง หันคอกูบอกให้หันคอมึงได้ยินมึงเข้าใจคำว่าหันคอบ่หันคอไป หันคอชิบหาย โอ้ยกูต้องเล่นกูต้อง PVP กับเขาด้วยสภาพแบบนี้นะสภาพที่กูพิการเนี่ย สภาพพิการทางสมองเนี่ยใช่ไหมสภาพพิการทางสมองกูจะไป PVP กับใครได้กูถามเพื่อนแรกนะกูจะไป PVP กับใครได้กูจะไป PVP กับใครได้กูถามเพื่อนแรกกูถามเพื่อนแรกกูจะไป PVP กับใครได้ โป้งชนะ2 2 3ใช่ไหมจะเอาใช่ไหมโอเคกูหลบได้กูหลบได้ <laughs> ชุบ ชึบปานวาลีรูปแบบที่หนึ่งแม่งเอ้ย เอากูเป็นเป้านิ่งไอ้ชิบหาย กูแม่งก็เสียเปรียบสภาพกูแม่งก็เสียเปรียบสภาพร่างกายกูแม่งก็พิการกูจะไปสู้ใครได้ไว้ชิบหายจะโป้ง โดนไหมไม่โดนกูนี่ปวดหัวเลยกูจะไปหวังเชียอะไรกับคนพิการอย่างกูวะกูจะไปหวังเชียอะไรกับคนพิการอย่างกูไว้ชิบหายกูแค่นี้อะไรชิบหาย Come on man มันจะหันคอตกลงหาปอหางแม่ชิมวะ ต้องจริงจังนิดหน่อยผู้ชมสภาพแบบนี้กูแม่งฆ่าใครไม่ได้หรอกผู้ชม สภาพแบบนี้กูหลบได้ชิบหายกูหลบได้กูเก่งกูเก่งกูเก่งแต่หัดแต่คอกูแม่งจะหักอยู่แล้วเนี่ยชิบหาย ว้าย come on man ป้อง ไม่โดนใช่ไหมไม่ใช่ไม่โดนใช่ใช่ใช่ไม่โดนกูบอกให้ไปโอนเน็ตไปกูนี่ปวดหัวเลยโทรศัพท์โง่ๆ อ้าวเป้านิ่งตายไปซะ เอ้ยโดนเป้านะ <laughs> โดนเป้าไหนชิบหายโอ้ยโทรศัพท์โง่ๆกับคนพิการโง่ๆโอ้3 3 3 3 3อยู่เนาะ3 3มึงแพ้แล้วชิบหายมึงยอมเถอะมึงยอมเถอะมึงสู้กูไม่ได้3 3เรียบร้อยมึงสู้กูไม่ได้ มึงสู้กูไม่ได้มึงยังจะสู้อีกเหรอก็มาดิถึงแม้คอจะถึงแม้กูจะพิการแต่กูก็เหมือนแชงคูนนี่มีแค่ แขนเดียวแต่กูก็เก่ง มึงกูถามจริงมึงจะแย่งพื้นที่ป่ามึงจะแย่งพื้นที่ป่าเช่นนี้ใช่ไหมฮะ มึงสู้กูไม่ได้กูบอกแค่นี้มึงสู้กูไม่ได้ มึงสู้กูไม่ได้ มึงสู้กูไม่ได้กูไม่ให้เสบียงอาหารมึงหรอกกูไม่ให้อะไรวะที่หาอาหารกูหรอกมึงไปมึงออกไปใช่ไหมมึงออกไปออกไปอย่าดื้อดึงเหมือนอย่าดื้อดึงเหมือนรูข้างบ้านกูใช่ไหมอย่าดื้อดึงไงใช่ไหมกูบอกอย่าดื้อดึง มันยังจะดื้อดึงอีกมันยังไม่ออกผู้ชมมันยังไม่ออกมันยังไม่ออกยังไม่ออกมันยังไม่ออกมันยังไม่ออกโดนเซเบอร์กูทีเดียวตายไปดิ
นั่นแหละครับผู้ชมผมฆ่ามันไป50 เมตรผมจะพิการทางสมองแต่ผมก็เหมือนแชงคูสนั่นแหละผู้ชมพิการทางแขน แต่ก็สู้ได้ผู้ชมแต่ผมพิการทางสมอง ซึ่งถ้าตอนนั้นผมไม่หัวร้อนผมอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะแต่โชคดีที่ผมหัวร้อนนะผู้ชมนะเลยชนะไปได้ <laughs> ชนะผู้หัวร้อน ซึ่งมันเป็นประสบการณ์การ PVP ครั้งแรกของผมที่ชนะ ประสบการณ์ PVP ของผมแพ้ตลอดนอกจากครั้งนี้ผู้ชม
5-0ผู้ชมมันฆ่าผมไม่ได้สักรอบโอ้ผมไม่โคตรเก่งเลยผู้ชมผมไม่โคตรเก่งเลย ผมไม่โคตรเก่งเลยผู้ชมโอ้ทำไมกูเก่งได้ขนาดนี้วะขนาดกูพิการแต่กูก็เหมือนแชงคูสผู้ชมถึงแม้จะเหลือแขนข้างเดียวแต่ก็เก่งอะผู้ชมแต่ก็เก่งอะ กู แต่กูนี่พิการทางสมองผู้ชมพิการทางสมองสั่งอะไรมันก็สั่งอะไรมันก็ชะงักหมดแต่ก็ยังจะชนะไปแล้ว
โอเคครับหลังจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มตามปกติของผมแล้วก็ผมก็ได้หัวร้อนจนปวดท้องช่างหัวร้อนจนปวดท้อง ระหว่างที่ผม AFK อยู่ก็ได้มีคนผู้เล่นคนอื่นที่เวลน้อยมาฆ่าผมนะผู้ชมนะโดยใช้ผลมืดนะผู้ชมนะแต่โชคดีที่เขาเวลน้อยเลยตีผมไม่ค่อยเข้าจนผมเข้ามาเลยฆ่ามันได้
โกคูกูด่าไปแหละเป็นญาติกับโกคูใช่ไหม เวลก็น้อยมึงยังจะกล้ามาหือกับกูอีกไหม เวลก็น้อยยังจะว่ามาหือกับกูอีกไหม มึงได้
โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับ Blox fruit 24 ชั่วโมงในคลิปนี้นะผู้ชมนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสวัสดี สวัสดีครับ